สวัสดีนะครับ ยามเช้านะครับผม ปล่อยให้กิน หน้าบ้านนี่นะครับผม แปลงผักมันหญ้าขึ้นเยอะนะครับ ปล่อย ให้กินหญ้าไปถอยถอยต้นมะพร้าวเด้อ ถอย ก็ทำการ ล้างแตงนะครับล้างแตง ล้างแตงครับผมก็ ผ่าอ้อยไว้นะครับ ก็เย็นนี้นะครับผมเย็นนี้ มา มามันหันมายัง ต้นไม้กระปุกนั่น ทั้งมะม่วงทั้ง ต้นมะพร้าวมาดิ โอ้ขยะยังไม่ได้เคลียร์เลยนะครับผม รถสตาร์ทไม่ติดเช้ามาโอ้ ชาร์จแบตเตอรี่อยู่ ฝนไม่ตกก็ดู โอเคอยู่นะครับผม หันหน้ามานี่ หญ้าเนี่ยมันเหนียวแท้ๆ สวัสดียามเช้านะครับผม กินอยู่หน้าบ้านนี่แหละ โอ้ อันนี้ครอบอะไรนะ สะบัดสลัดปัด ปล่อยได้แต่ช่วงเช้าๆนี่แหละครับผมมัน อากาศเย็นหน่อยถ้าสายมาก็ ร้อนแล้วมันกินปล่อยไม่ได้บ่ายยิ่งแล้วเลย บ่ายมาเนี่ยยิ่ง แล้วเลยนะครับ รัดสรัดสรัด กินหน้าบ้านเลยเนาะ <laughs> ฝนตกมาเนี่ย แฉะดีฝนไม่ตก นี่หญ้า กินไป ก็จะ ล้างแตงเสร็จทำนั่นเสร็จก็พอดีแหละ เข้า ที่คืน แดดก็ออกพอดี เด็ดเด็ด อร่อยอร่อย เอานะครับผมฝากด้วยนะครับผมตอนเย็นนี้เจอกันนะครับผม ผลไม้นะครับมีแตงกวามีอ้อยนะครับผม เอาเด็ดไป เปิดกินเป็นหนาเป็นหนาไปไป ถอน ตีก่อนตีก่อน สลัด ต่อไปก็จะแถวนั้นบริเวณนั้นแหละครับ ทำความสะอาดก่อน เดี๋ยวค่อยเปิดไปเรื่อยๆ นั่นไง ทำความสะอาดแป๊ดแป๊ดแป๊ดเรียบร้อยก็ ถ้าจะมีสิ่งแปลกปลอมผสมอยู่ กลิ่นแปลกๆก็จะรู้นะครับ กลิ่นที่ต้นไม้บางชนิดไม่กินบางอย่าง อันนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมเชอรี่จังนะครับผม เจอกันเย็นนี้นะครับผม พบกับช่องเชอรี่จังนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม